สวัสดีค่ะ พบกับช่อง BOB STATION อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมาตามสัญญาเลยนะคะกับตัว Open Beta Battlefield สองพันสี่สิบสอง ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัวละครแล้วก็แนวทางในการเล่นนะคะ พร้อมกับมีคลิปบรรยากาศภายในเกมมาให้รับชมด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนนะว่าตัว Open Beta ตัวเกมเนี่ยจะไม่สมบูรณ์เท่ากับวันเปิดจริง ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เชิญรับชมกันเลยค่ะ
If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.
มาที่อาวุธของตัวละครกันนะคะ ทุกตัวละครสามารถเลือกใช้อาวุธได้ไม่จำกัดสาย ซึ่งอาวุธและของแต่งปืนจะเพิ่มขึ้นได้ตามเลเวลของตัวละครเราค่ะ และการแต่งปืนนะคะ สามารถเลือกแต่งได้ในเกมเลย และสามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ด้วยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาอธิบาย skill แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวละครกันนะคะ ตัวแรกค่ะก็คือ Webster McKay นะคะ เป็นตัวละครที่มี skill คล่องตัว คือแม้ว่าจะขึ้นเล็งยิงแล้วเนี่ยก็ยังเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะคะ มาพร้อมกับอาวุธประจำตัวก็คือปืนตะขอที่สามารถทำให้เคลื่อนที่ขึ้นที่สูง เพื่อเข้าประชิดหรือใช้เปลี่ยนตำแหน่งการเล่นได้ค่ะ ทีนี้ประวัติของแม็กเคเนี่ยคือเป็นอดีตทหารสัญชาติแคนาดานะคะ เข้าร่วมกองทัพตั้งแต่วัยรุ่นตามรอยพ่อเลย เป็นสมาชิกของหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายที่ถือว่าเป็นนักฆ่าที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ทักษะการเอาตัวรอดสูงนะคะ ถ้าให้เทียบเนี่ยก็คงเหมือนกับสายแอสซาลหรือสายจู่โจมนั่นเองค่ะสำหรับแนวทางในการเล่นนะคะก็คือใช้ปืนตะขอเพื่อเคลื่อนย้ายตัวเองเนี่ยเข้าต่อสู้กับศัตรูที่อยู่บนที่สูงได้ สามารถเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ศัตรูไม่คาดคิดโดยที่ศัตรูไม่ทันที่จะระวังตัวด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นของตัว Webster McKay นะคะ
Target down. Just hold on, I can help. Got one.
ตัวละครต่อมานะคะก็คือบอริส กัสคอฟสกี้นะคะ ฟังจากชื่อแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าเป็นคนรัสเซียใช่ไหมคะ บอริสเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill การวางป้อมปืนกล เอส จี สามสิบหก ค่ะ ที่จะสามารถล็อกเป้าหมายแล้วก็โจมตีอัตโนมัติได้ และที่สำคัญนะคะ ป้อมตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปวางตำแหน่งใดก็ได้ค่ะ ประวัติของบอริสนะคะ เป็นวิศวกรจากประเทศรัสเซีย ที่ต้องการจะแสวงหาอำนาจและอยากที่จะควบคุมโลกที่วุ่นวายค่ะบอริสนะคะ เป็นผู้นำที่โหดแล้วก็ดุดันหรือเรียกว่าค่อนข้างจะ aggressive เลย แต่ว่าทุกคนก็ยอมรับในฝีมือในการรบของเขานะคะ บอริสเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้อาวุธ แล้วก็ยุทธวิธีในการป้องกันค่ะ สำหรับแนวทางในการเล่นนะคะ ตรงนี้บอริสเนี่ยเขามี skill ในการวางป้อมปืนกล ก็เลยเหมาะที่จะป้องกันฐานหรือแคมป์เพื่อที่จะรอศัตรูบุกมาค่ะ
I'm reloading! Target is down!
Russians have Sector Alpha.
ต่อมานะคะก็คือมาเรียฟาวนะคะ เป็นตัวละครที่มี skill ในการรักษาเพื่อนร่วมทีมได้ค่ะ skill ติดตัวของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะชุบเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งทีมเลยนะคะ มาพร้อมกับปืนยิงลูกดอกฉีดยาที่สามารถที่จะเพิ่มพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมระยะไกลได้ แต่ถ้ายิงไปโดนศัตรูเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแทนค่ะ ทีนี้ประวัติของมาเรียนะคะก็คือมาเรียเนี่ยเข้าร่วมการรบครั้งนี้นะคะ เพราะต้องการที่จะตามหาเดวิดลูกชายที่หายตัวไป แล้วก็ได้ยินมาว่าการหายตัวไปของลูกชายเนี่ยคือมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มโนแพดนะคะ ตรงนี้นะคะมาเรียเนี่ยเป็นทหารผ่านศึกที่มีจุดยืนที่แข็งแกร่งไม่กลัวอันตราย แล้วก็เป็นแพทย์ที่มีทักษะค่อนข้างสูงเลยค่ะ มาเรียรับใช้กองทัพเยอรมันเป็นเวลา หก ปีนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้โลกเนี่ยดีขึ้น แนวทางการเล่นของมาเรียนะคะ คือสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับการต่อสู้ในแนวหน้าอย่างมากค่ะ
Sector Bravo has fallen to hostiles. We've got hostiles in almost every sector.
มาถึงตัวละครสุดท้ายนะคะ ก็คือไวกัส คาสเปอร์ แวนเดเล่ค่ะ ไวกัสเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีทักษะในการสอดแนมแล้วก็การหลบซ่อนที่สูงนะคะ เพราะ skill ของไวกัสหรือคาสเปอร์เนี่ยก็คือสามารถที่จะตรวจจับศัตรูที่เข้ามาใกล้ได้ และยังมีอาวุธติดตัวก็คือโดรนที่สามารถที่จะบินไปสอดแนมศัตรูในระยะไกลได้ค่ะ ประวัติของคาสเปอร์นะคะ คาสเปอร์เนี่ยเป็นเจ้าแห่งการพรางตัวแล้วก็สู้รบในระยะไกล และลักษณะนิสัยเนี่ยค่อนข้างออกจะดูเป็นคนเงียบๆนะคะ เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของแอฟริกาใต้ค่ะ คาสเปอร์เนี่ยถูกใส่ร้ายโดยหัวหน้านะคะว่าเป็นฆาตกร ทำให้ต้องหนีออกนอกประเทศ คาสเปอร์เองจึงไปร่วมกับกลุ่มโนแพดค่ะ แล้วก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะได้มีโอกาสที่จะกลับบ้านสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางในการเล่นคาสเปอร์นะคะ ก็คาสเปอร์เป็นตัวละครที่มี skill ในการเอาตัวรอดได้สูง แล้วก็มี skill ในการตรวจจับศัตรูทำให้สามารถเล่นแบบหลบซ่อนได้เหมาะค่ะสำหรับสาย sniper หรือสายเนียนแอบไปยึดจุดต่างๆเนี่ย ก็ที่เลือกที่จะเล่นตัวละครตัวนี้ได้ดีเลยค่ะ ต่อมานะคะจะพามาดูภัยพิบัติภายในเกมกันค่ะ ซึ่งให้ความรู้สึกค่อนข้างที่จะสมจริง แล้วก็รู้สึกกดดันมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแนะนำตัวละครในเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง ครั้งหน้าพวกเราช่อง BOB STATION จะมีเรื่องอะไรมาพูดคุย อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ
If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.